สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ เอ้ย ผมมาสายแน่เลยอะโล โอเคผมเข้าโลแบบ <coughs> มีใครได้ยินเสียงผมไหม โอเคโอเค เหมือนจะได้ยินนะผม เอามือถือเปิดมาดูฟังเสียง อุ้ยเจอพวกมีปีกอะ ผมอยากบินได้บ้างอะผมบินไม่ได้อะ อวยพรหน่อย ครับอวยพรหน่อยครับจบม.3แล้ว อ่า ให้ผมอวยพรเหรอ ก็ ขอให้จบสูงๆนะครับนั่นแหละ <laughs> จะบอกว่าคุณจะบอกว่าคุณเก่งมากเลยที่จบม.3ได้อะผมยังแบบ <laughs> ขนาดม.3ผมยังไม่มีปัญญาจบเลยอะ ผมไม่รู้ว่าปีนี้ผมจะจบม.3ได้หรือเปล่าอะผมซึม ก็สู้ๆนะฮะ ผมเป็นคนที่อวยพรคนไม่ค่อยเก่งนะ งั้นผมเข้าโลก่อนนะทุกคนผมเข้าโลก่อนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยใครเขามันทำอะไรกันเนี่ย
จะตีข้าทำไมจะตีข้าทำไม จะตีข้าทำไมฮะ
ขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่
จะตีข้าทำไม
ผมรู้สึกว่าคิสกิ skin เวอร์ชันนี้ผมมันไม่ได้อย่าง
เจ้ารู้จักเจ้าคุยอาจารย์
จะตีข้าทำไม
skin เวอร์ชันนี้มันไม่ค่อยได้
โอ้ย อ่ะ
ดั่งใจผมเท่าไหร่ skin นี้มันไม่เท่พอ
เจ้าอย่าป่วนได้ไหมเนี่ย
เจ้าเจ้ากล้ามาก เจ้ายิงแต่ข้าเนี่ยเจ้ากล้ามากนักนะ ข้าเอาแอคคอนเจ้าแน่
เอา
คน
เจ้าจะไม่มีชีวิตรอดแน่
โอ้โห
นั่งที่
โอ้โห
นี่ไปนั่งที่กันก่อนสิ
อุ้ย
อาจารย์เข้าแล้วนะ
โอ้ย
ให้เจ้าไปนั่งที่
ทำไมเจ้าจะไม่
ไม่ อู้อู้ไม่โดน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  โอ๊ย
ที่
เฮ้ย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 หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอหา หาเรื่องเหรอ
ไปนั่ง เจ้าไปนั่งที่ค่ะ
เอ้ยอะไรจาน
อยาก
ขอคุยเรื่องแบบนึงเจ้าอยากมีเรื่องกับข้าหรือไง ฮะเจ้ามาตีข้าเนี่ยโอ๊ย
อยากไปนั่งที่
จาน ขอ เล่นแป๊บนึงขอเล่นแป๊บนึงจานอย่าเพิ่งตี
ไปนั่ง
จาน
<laughs>
ที่
ขอเล่นแป๊บ
skin นี้ดีอยู่แล้ว
เจ้าอยากมีเรื่องกับข้าเหรอฮะ
<laughs> ดีครับเจ้าคี
เนี่ยเจ้าบอกนะข้าเจ้าอยากมีเรื่องหรือไงเนี่ยข้ามีมีด
ฮัลโหล
เคเลยครับ
ข้าจะเจ้า
จาน
ส่งให้ทุกคนแล้ว
เอ้ยจานอย่าขาดโลผม
โทษทีโทษที
อืม
ผมจะเล่นโลสดเลย
โอ้โห
เจ้าอยาก
โล
มีคนผม
มีเรื่องไงเจ้าบอกนะข้าเนี่ย
สดด้วยไม่นับ
อืมแล้วเจ้าอยากโดนหักคะแนนนั้นเหรอ
รู้ไหมว่าเจ้า
เออใครอยากโดนหักคะแนนนะใครอยากห้องนี้ต่อ
อ๋อ
โอ้ย
ไปนั่งที่ ซะ
จานจานถึง
ห้องนี้มีแต่ความวุ่นวาย
ไม่ได้ครับผมไม่ได้
ห้องนี้มีแต่ความวุ่นวายวุ่นวายอีกแล้ว
เจ้าครับ จาน จานทำแบบนี้ผม
วันก่อนก็วุ่นวายวันนี้ก็วุ่นวา
ควันจานนะจานอย่าเสกดาบ
ย ไอ้ที่วุ่นวายอีกแล้วว่า
จานอย่าเสก ของยังไม่เคยเสกเลยนะ
นี่มันอยู่ในครัว
ผมมีแต่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาอย่างยากลำบาก
มีแต่คนวุ่นวายอ่ะมีแต่คนวุ่นวายอ่ะผมเอามุด
อ่ะเดี๋ยวเก็บมีดก่อน
อาจารย์
ผมเอาตัวมุดน้ำมาเนี่ย
แต่อาจารย์ก็เอามาจากในครัวบ้านอาจารย์นะ
มีแต่คนวุ่นวาย เสื้อผมเปลี่ยนไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ ขวดว่าอาจารย์เหรอผมขอนะ
ขออะไรอ่ะ
เอาอาจารย์ให้เขาแซวว่าแล้วผมเก็บได้ก็เท่ากับของผมไงฮ่าฮ่า อาจารย์ไม่รู้แล้วว่าผมแบบที่ใส่ยังไง
มีแต่ความวุ่นวายวุ่นวาย
ข้าอยู่ห้องจริง
อ้าวมีคนหายนะครับมีคนหายหัวแดงเอ้ยหัวแดงหัวดำแดงมีคนหายครับช่วยด้วย
อืมฮึ
ตรงหัวดำแดงครับอะไร
เจ้า
อืม
ยาอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยถุยยาอะไรอ่ะ
อืมอืม
ยาอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้หายครับผมไม่ได้หาย
ยาอะไรอ่ะ
เอาเลยจานทำเลยเอาออกไปแล้ว
ยาอะไร
นี่
ครับขอกินสักอันขอกินอันนึง
เจ้า หัวแดง
หนึ่ง
ครับ
อยากลองอยากลอง ขอกินอันนึงเหรอ
เจ้าชื่ออะไร
อุ๊ย โอ้ โอ้
ข้าชื่อคิซากิ เจ้าชื่ออะไร
อะไรนะ
ข้าชื่อคิซากิ
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
ข้าชื่อคิซากิเจ้า
แกงชาเขา
คิดตาเก่ง
ชื่ออะไร
ด้วย
นั่นเหรอ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอครับ
เจ้าเหมาะกับหน้าตาเจ้านี่
จานมา
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
พูด จานมาพูด
ค่ะ
เจ้าเจ้าชื่ออะไรนะเจ้าหัวดำ
อืม
อ่าข้าชื่อ อาจจะแตกต่างไปจาก
อ่ะ
โอเค
ข้าโดนอาการรัง
เจ้าพูดช้าๆได้หรือไม่
เธองง
อ้าว
มีแต่ความวุ่นวายทุกคนช่วยผมด้วยมีแต่ความวุ่นวายเปิดมาก็จะแต่ความ
อาจารย์รังแก อาจารย์อาจารย์
ข้าชื่อโคบี้
วุ่นวาย
ปายาเอ่ม ปายาอะไรไม่รู้ไหนค่ะ
ไอ้ยต้องเงียบ
เฮ้ยข้าขอโทษข้าขอโทษ
ๆข้าชื่อโคบี้
แล้วอันนี้นี่
จารย์จาร
ผมว่าไม่ได้เรียน
ข้า
ย์ปายาใส่อะไรผม
แล้วทุกคน
ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนไปอ่ะ
ผมว่าได้ แต่ความวุ่นวายอ่ะ
อืม
ฮะ
ทุกคนผมว่าเจอแต่ความวุ่นวายอ่ะ
ทำไมหน้าตาเจ้าถึงเปลี่ยนไป
อ่าเปลี่ยน
เจ้าเจ้า นี่ลิลินี่ลิลินี่ลิลิ
เด็ก
สรุปเจ้าอยู่ห้องไหนอะลิลิ
ข้าอยู่ทุกห้องน่ะ
อืม
ข้าเป็นคนทุกที่
เอ๊ะ เจ้าอยู่ทุกที่เลยเหรอ
โห
ใช่ข้าแบบอยู่ทุกที่น่ะ
ข้าเปลี่ยนไปเพราะว่าข้าเกิด จมน้ำแล้วหัวข้ากระแทกพื้นนิดหน่อย
ผมบอกเลยว่าใครปิด
อืม
donate ผม
แล้วมันเกี่ยวกับทรงผมเจ้าได้วยเหรอ
ใครปิดหลอด donate ผมเดี๋ยวผมทำ
ข้าไม่รู้ข้าจำได้แค่นั้น
skin ชุด maid ใหม่เลยผมบอกเลย ใส่ชุดมันนี่โกก็ได้อะไลหน้าใส่เป็นมันนี่โกโชว์เลย
อืม โอเค แล้วแต่เจ้าแล้วกัน
แต่ข้าจำชื่อ
นี่เจ้าหัวดำทำไมดื้อจังเลยเนี่ยทำไมเดินไปเดินมาไม่หยุดเลย
จามาฟิวสนี่ใช่รองหัวหน้าห้องไหม
นี่
ไอ้ที่ข้าจำไม่ผิด
อาจารย์
เลยกำลังดีเลย
อาจารย์
ผมไม่ไหวละ
นี่ใครเนี่ย
ไม่ไหวละ
อืม อ่ะ
อาจารย์ไหน
เอาเอา
ลิลิ
อ๋อ
เอาตัวมุดน้ำเลยแล้วกันไม่
อาจารย์แนะนำให้พวกเจ้ารู้จักหน่อยสินะ
ผม
นี่คืออาจารย์คนใหม่ที่จะมา
จะบอกว่า
สอน
ถ้ามีคนแบบว่า donate มาประมาณ
ในคาบวิชาพละน่ะ
อ๋องั้นเหรอ
ประมาณครึ่งหนึ่งอะเดี๋ยวผมทำ
อืมหน้าตาอย่างนี้สอนพละได้ด้วยหรือไง
skin ใหม่เลย ใส่ชุด maid ด้วยมันนี่โกก็ได้อะ
นี่ นี่ลิลิเจ้าบอกว่าเจ้าอยู่ทุกที่ใช่ไหมถ้างั้นเจ้าอยู่ที่ห้องข้าได้ปะ
รูปทรงรูปเสาอะ ฮะ
อืมจะให้ไปทำอะไรที่ห้องเจ้าล่ะ
อืมข้าจะชวนเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
เอ๊ะ ข้าว่า
อืม
ข้าไม่บอกกับบ้านสกปรกสกปรกของเจ้าหรอกนะ
เฮ้ยทุกคน ผมว่า ผมว่าหลังจากเรียนจบ
ข้าน่ะต้องอยู่ที่สะอาดสะอาด
หลังจากเรียนตรงนี้จบผมมีมุกจะเล่นแล้วทุกคนผมมีมุกจะเล่นแล้วทุกคนผมมีมุกจะเล่น
หรอ
ใช่
แล้ว
แล้วเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวเข้าไปหา
เอ๊ะไม่ต้องหรอกเจ้าไม่ต้องมาหรอกนะข้าไม่ชอบสิ่งสกปรกกับเจ้าน่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมล่ะ
ข้าไม่ชอบไง
โอ้ยอย่าตีค่ะค่ะ
อุ้ย
จะแตก
อันนี้คืออะไรอะ
โอ้ย ตีข้าทำไมน่ะ
อย่าตี อย่าตี
อาจารย์แบบนี้เป็นทำไมถึงเป็นอาจารย์แบบนี้น่ะ
อย่าตี อย่าตีไม่ดีไม่ดีจะแตกแล้วโอ้ย
ข้า รักท่าน
ไม่ใช่
รัก
เจ้า
ขอยา
รัก
หัวชมพูเจ้าอยู่ไหม
หน่อย หน่อยขอยาขอยาหน่อย
รักมากที่สุด
ไม่ตอบข้า
ขอยา
รัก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 
เจ้าได้ยินข้าหรือ
รักรักรักมาก
ขอยา จะแตก
ที่สุดรัก
ได้ยินข้าไหม
ขอยาหน่อยจะแตกแล้ว
ฮะ the fuck สมุด
หัวใจครึ่งหัวใจ
เจ้า
แปลกๆผมเจอสมุดแปลกๆ
ครึ่ง อะ
เจ้าได้ยินข้าไหม
ได้
อย่าใกล้ผมเออ
เขาเจอสมุดแปลกๆอะทุกคนเขาเจอสมุดแปลกๆ
ตามส่วนพึ่ง
เออเออเออ เออจ่ายค่าพยาบาลให้ผมเดี๋ยวนี้
นั่นเลยนะ
มาเดี๋ยวนี้เลย มาตีผมตัวแตกเนี่ยโอ้โห
เจ้ามาตีข้า
แพงไม่มี
อ้ายง่วง
เดี๋ยวข้าไปคนหนึ่ง ยังเดี๋ยวข้ามา
จะมาจ่ายค่าพยาบาลให้ค่ะเดี๋ยวนี้อะ
ผมว่าผมมีอะไรสนุกสนุกเล่นละทุกคนเลยนะ
ข้ากำลังกินคนอยู่
ข้าบอกอยู่ว่าข้าจะตัวแตก
เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ
เจ้ามาตีข้าก่อนนะ
ข้ายังไม่ได้ติดจันเลยข้าก็แค่เผลอ
เผลออะไรอ่ะเผลอใจ
ข้าข้า ข้าติดอ่างแล้วเนี่ย
ข้าไม่ทำใครก่อนยกเว้นคนนั้นทำข้า
อืม
โอ้ยโอ้ย
มีทำครัวสุดแสนวิเศษ มาชุบข้าก่อน ข้าข้า ข้าติดอ่างอีกแล้ว ที่แสข้าไม่ใช่คนติดอ่าง
ไม่ได้เรียนสักทีอ่ะเราเรียนอยู่เนี่ย
เหนื่อยมาก
เออ เดี๋ยวมาเร็วเร็ว
ขออนุญาตเป็นเด็กดื้อหนึ่งวันนะครับขออนุญาตเป็นเด็กดื้อหนึ่งวัน
ชุบก่อน
ข้า
ชุบ
ขออนุญาต
ข้าชุบไม่เป็น
ชุ บ
ข้าชุบไม่เป็น
ชุบ ชุบก่อนจาน จานชุบผมหน่อย
เขาเรียกหมอก่อน
หมออยู่ไหนอ่ะ
หมอถ้าหมอหัวเขียวมาเจ้าเอาเงินมาให้ข้าก็ได้
หนีเรียนหนีเรียนหนี เรียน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  เรียนเรียน
ไม่เป็นไร
เรียนเรียน
ข้าจะเก็บไว้เป็นค่ารักษาคราวหน้าของข้า
เจ้า
ถ้าข้าเจอใครตีตัวแตกข้าก็จะเอาเงินเจ้าเนี่ยแหละจ่าย
ถือว่าเจ้าติดหนี้ข้านะ และข้าจะเก็บเป็น
หา
หนีเรียนเลยครับหนีเรียน
ถ้า ถ้าหัวเขียว
อันนี้ ให้ให้ค่าให้แพงอยู่
ตังค์มีเท่าไหร่เนี่ย
ไม่
หนึ่ง
ถ้าหมอ
อ่าเจ้าเอา
มี
หัวเขียว
เจ้าเจ้าอยู่ให้ข้าหน่อย
6,000 อาเทนเหรอ6,000อาเทน
อาหารแพ็คหนึ่งเจ้าก็แน่ใจว่าเจ้าจะไม่เอาอ่ะ
6,000อาเทนเหรอแป๊บนึงเนาะ
ข้ามีอยู่ ข้ามีขนมด้วย
กับอี
ไว้โอเคเรียบร้อย
ก็ประมาณเก้า
เดี๋ยวขอหาที่วางของก่อน
ประมาณ ก็มีประมาณ9,000อาเทน
ถึงจะตัวแตกแต่ก็อยากวางของอ่ะ
ข้าจะตี
มีตังค์กับหมื่น
จะเก็บตังค์ หืม
ถ้า
อะไร
ข้าจะตี
ไม่ต้อง
นี่ นะผ
no no no
มขอค่ายืดของทีมนะ
ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาทำแบบนี้ไม่ดี อืม
โอ๊ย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 
งั้นข้าก็ไม่ไปเรียกใครชุบ
เอา
อ้าว
เดี๋ยวตีฉันเฉย
ข้าวางกล่องอาหารแล้วข้าจะเอาอาหารเก็บ
แล้วแต่จะข้าไม่เรียกก็
อ้าฮะเนี่ยข้ามีอาหารแพ็คหนึ่งเลยเจ้าไม่เจ้าแน่ใจว่าเจ้าจะไม่เอาอ่ะ
จริงๆแล้วเขากำลังหนุ่มท่ากันอยู่หรือเปล่านะ
เจ้าแน่ใจนะข้ามีแฮมเบอร์เกอร์ตั้ง64ชิ้นเลยนะ เออ แต่ข้าก็เก็บกล่องไม่ถึงอ่ะ เก็บกล่องให้ข้าหน่อยข้าเก็บไม่ถึง
ได้ ข้าเอง
เอ้ยอย่าแกล้งข้าแบบนี้สิ ไอ้คนชั่ว ข้าเก็บกล่องไม่ถึง เออ
วุ่นวายมากจริงจริงจริง
นี่หมอ หมอ
เออเออเออ เจ้ามาตีข้าหน่อยก็ได้นะข้าเก็บของไม่ถึง
ไม่หมอ แค่ต้องคืนเงินด้วย
ของข้า
หมอหาย
อ่า
ว่างเงินมาซื้อข้าวก่อน
อ่าได้ ได้แต่เจ้าต้องจ่ายค่าเพวันให้ข้าละ เจ้า เจ้าตีข้าหน่อย
ไม่ มีหมอคนนึงเขา
เจ้าตีข้าหน่อยเจ้าตีข้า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 อย่าข้าจะไปเก็บของ
ว่า ข้าอยู่ใช่ไง ข้าสงสาร ข้าสงสารคนดีเดี๋ยวข้าไปเรียกหมอครับ
ข้าตัวแตกหลายรอบเกินไปแล้วข้าจะจบโลแล้วเนี่ย นั่งแล้วเนี่ย เดินไม่ได้ก็นั่งแล้วเนี่ยโอ้ย กดอีโมดนั่งรอละ หมอชุบหมอ
หมอมาแล้ว เรียบร้อย หมอเขาไม่คิดเงิน
โอ้ เดินเดินระวังระวังอะ
ผมเข้าไปไว้เห็นการเรื่องหมอ เอาขับโลขับโล
โอ้ยโอ้ย
ขับโลขับโล
แล้วจบโลอะไร
โอ้ไม่ใช่จบโล สรุปจารย์มาพิรุธก็ไม่ได้สอนเนี่ย ไม่ต้องเศร้านะจารย์จารย์ไม่ได้สอนนะไม่ต้องเศร้า เดี๋ยวผมไปเอาไป แม่อาจารย์เห็นที่มือผมปะล่ะ เนี่ย
ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบความวุ่นวายเลย
ตอนเนี้ยจารย์ เนี่ย
คาบนี้เรียนอะไรนะ หมดคาบยัง
เนี่ย ข้าไม่รู้ ข้ามีเรื่องจริงนะ จารย์มาฟิ
ก็คือไม่มีใครนำทางข้าเลยว่าแบบต้องไปห้องไหนอะ
แล้วข้าอยู่ไหน
อ่ะข้าอยู่ในโรงเรียน อ่าห้องปรุงยาไปทางไหนอะ
ข้าเคยเดินผ่านอยู่ข้าจำไม่ได้ ข้ามีของขายอะพวกเจ้าสนใจกันไหมล่ะ มีใครสนใจของที่ข้าขายไหม ข้าขายขนม
ตอนนี้แบบว่าอร่อยเลยอ่ะคือแบบ อร่อยเลยอ่ะ
โห โล ถ้ามาอยู่อีกทีทุกคนนี่เนี่ย
อืม อืมใครตีข้าล้มอ่ะข้าเกลียดคนนั้นมาก ข้าจะจบ
อืม
ข้าใกล้ ใกล้จะเสียชีวิตภายใน เอ่มหนึ่งหรือไม่ก็ อาจจะเสียชีวิตภายในวันนี้ ข้ายังไม่อยากเสียชีวิตนะ
ถ้าผิดไหมข้าออกของคนทำเอง
โอ้ย ข้ายังไม่อยากเสียชีวิต
หวังว่าการมาฟิวคงไม่เห็นข้า
อืม ข้าโดนจดบัญชีว่าตายตั้งแต่แรกเลยไหมเนี่ย ข้าคงโดนยมบาลจ้องแล้วแหละ อีกไม่นานข้าคงต้อง นั่นแหละนะ
ข้านะ
พวกท่านอยู่ไหนอ่ะข้าไม่เห็นใครเลย ตอนนี้ข้าเห็นแต่หน้าคุณหมอ คุณหมอมาคิดเกณฑ์ข้าเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหมอ อะไรอ่ะเอ้ยคุณหมอ
ที่หมอกไปไหน
โอ้ย <coughs> ช่วยข้าด้วยข้าโดนแกล้งอ่ะ โอ้ยเออเออเออ
ทำไม
โอ้ย โอ้ย อย่าทำแบบนี้ไม่เอาอ๋อ ไม่เอา
ใครตีข้าข้าไม่ว่า
เออ อืมข้าหัวแตกเลยอือ อืม ข้าตาฝาดข้าไม่เห็นอะไรอ่ะ เออข้าไม่เห็นข้าไม่เห็น เออข้าเดินออกไม่ได้
ข้ามีลี
ข้าไม่เห็นอะไรข้าไม่เห็นอะไร ข้าแค่จะมาเข้าห้องน้ำ เออ อ่ะ โอเค
อันนี้ข้าไม่ว่า
อ่า เออ โอเคข้าว่าข้าอยู่คน ตรงที่ข้าเคยอยู่ <coughs> เดินเดินออกไปพร้อมกับ ปิดประตู ปุ๊บ โอ้ยอย่าตีค่ะ อย่าอย่า
ตอนนี้วิชาปรุงยาถึงไหน
อย่า อะไรเนี่ยอย่าเปิด โอ้โหหมอจะทารุณกรรมเด็กช่วยนะครับช่วยด้วย
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย ช่วยผมด้วยผมโดน ผมจะโดนทารุณกรรมอ่ะ อ้าอย่าเปิด
นะอ๋อ พวกเจ้าเข้าห้อง
อย่า อ้อ
อ๋อ พวกเจ้าเข้าห้อง อาจารย์หยุด หยุดเถอะ
เออเพราะว่าข้ามี
ล่าสุดดูสาวข้างน้ำ
ถือว่าคำ
สิ่งนี้เพราะว่าข้าน่าจะใช้ได้
ตอบว่าดีนะแต่
ถ้าเขาทำ
ล่าสุด
คำตอบ
ข้าเกาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะ
ทำใส่ดีนู่น
ใช่ไหมนะถ้าข้าถือ ถ้าข้าจะฟันหมออ่ะข้าคงไม่ผิดใช่ไหม
เดี๋ยวผมมานะขอไปกินข้าว
เมื่อกี้เหมือนข้าเห็นอาจารย์ประวัติด้วย
เอ๊ะหรือว่าเอ้าอาจารย์หมอคนนั้นหายไปแล้ว <coughs> คาบนี้เรียนอะไรนะ
ข้าหาย
คาบนี้เรียนอะไรนะเจ้าเดี๋ยว
เหมือนจะเรียนเป็น ต่อไปประวัตินะถ้าที่ข้าจำไม่ผิด
ประวัติเหรอ เอ่มข้าว่าข้าได้ประวัติของการตายเยอะที่สุดแล้วแหละตอนเนี้ย
หรืองั้นก็ปรุงยาอยู่ข้าไม่ได้ดูเวลา แต่เข้าห้องกันเถอะ
ข้าจะจับหมอ
มาอยู่ในห้องกันเถอะข้าว่านะเพราะว่าอาจารย์ประวัติเขาไม่ค่อยจะอยู่
อ่า นี่เจ้าชื่ออะไรเหรอนี่เจ้าชื่ออะไรนะข้าลืมละ
ข้าชื่อโคบี้
โคบี้อ๋อ เออแล้วใครตีค่าตัวแตกอ่ะเจ้าจำได้ไหมใครตีค่าข้าจำไม่ได้
ข้าไม่รู้
เอา อ่านี่เจ้าหัวเออแดงดำนี่เจ้าชื่ออะไรน่ะ เจ้าชื่ออะไร โอ้ยเจ้าชื่ออะไร โอ้ย นี่เจ้าชื่ออะไรน่ะ เจ้าจะตอบข้าไหม นี่เจ้า
อืม
ชื่ออะไร
อืม อาจารย์ประวัติยังไม่มาเลย ป้าสักจารย์มาฝึกพูด
นี่ ชุดนักเรียนของเจ้าหายไปไหน
เดี๋ยวผมมานะทุกคนเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมาขอไปทำธุระก่อน
ฮะ เหมือนจารย์มอมาก
ชุดนักเรียนของเจ้าหายไปไหนรึ